สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกม VNL ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังเกมเนชั่นลีกที่ทีมชาติไทยของเราแพ้กับทีมชาติโปแลนด์ไปอย่างหวุดหวิด 2-3 เซตด้วยสกอร์ 25-22, 29-27, 16-25, 16-25 แล้วก็ 13-15 แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าทีมลูกยางสาวไทยจะต้องตกเป็นฝ่ายที่ปราชัยในแมตช์นี้ แต่ผลงานที่พวกเธอได้แสดงออกมาระหว่างเกม ก็ได้ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆชาวต่างชาติกันอย่างมากมาย ซึ่งพวกเขาจะพูดถึงทีมไทยของเรากันอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้ก็เหมือนดั่งเช่นเคยนะครับ ที่ผมได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติมาจากหลากหลายแหล่งข้อมูลเพื่อที่จะได้รับทราบมุมมองที่หลากหลาย ซึ่งผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนลูกยางนานาชาติจาก 2 เว็บบอร์ดอย่าง Volleyball Talk แล้วก็ Volleyball Country กันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของสาวไทยในแมตช์นี้ว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ดูเกมการเล่นของไทยในปีนี้ รักเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า ยินดีกับ Thailand ที่สู้กันเต็มที่แม้ว่าขาดพลังการรุกและรับที่จำเป็นตรงกลาง แล้วก็การบาดเจ็บของพิมพิชยา ฉันหวังว่าไทยจะสามารถกลับมาแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เดินหน้ากันต่อไป พวกเธอมีศักยภาพมากพอที่จะทำผลงาน 4-0 ได้เลยในสัปดาห์นี้ ฉันจึงเศร้าเล็กน้อยกับหนทางที่มันออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งคนต่อมาก็มีมุมมองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ด้วยว่า ทีมไทยเนี่ยควรน่าที่จะชนะได้ 3 เซตรวด ส่วนคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมคุณภาพในการเล่นของทีมไทยเราในเชิงเปรียบเปรยว่า นี่มันเป็นครั้งที่ 463,827 แล้วนะ ที่ไทยนั้นเปลี่ยนแปลง line up ชุดแรกเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บแล้วก็โควิด แต่ว่าคุณภาพของพวกเธอก็ยังคงมีอยู่ที่นั่น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงทีมชุดนี้ของไทยด้วยว่า ฉันไม่อยากที่จะเอาอะไรออกไปจาก Golden Generation ของไทยนะ แต่บางครั้งมาดูเหมือนว่าทีมชุดนี้ของไทยมีการฝึกกันมาเป็นอย่างดี เป็นทีมที่เหนียวแน่นขึ้นแม้ว่าจะไม่มีทัดดาวและหัตถยา ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อถึงทีมไทยของเราที่ประสบกับปัญหาอย่างมากมายว่า ไทยเนี่ยไม่สมควรที่จะได้รับคำสาปแบบนี้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองความพ่ายแพ้ของไทยเราว่า มันก็ยังคงถือว่าเป็นการแสดงผลงานที่ดีนะ หลังจากเรื่องราวของความโชคไม่ดีมากมายของสาวไทย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะยังคงมีแมตช์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างทีมไทยและทีมญี่ปุ่นอยู่ในสัปดาห์นี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ถึงเกมแมตช์นี้ว่า ไทยเนี่ยเสียผู้เล่นตัวหลักหลายคนจากการบาดเจ็บและเสียผู้เล่นเกินครึ่งจากโควิดในสัปดาห์ที่ 2 การเสียพิมพิชยามันถือเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ไม่แน่ใจว่าพวกเธอจะยังคงสู้ได้ดีถ้าไม่มีเธอในทัวร์นาเมนต์นี้ไหมฉันหวังว่าเธอจะบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยและแค่เพียงเก็บเธอไว้บนม้านั่งเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนเท่านั้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่าฉันไม่ชอบเลยกับการที่พิมพิชยาต้องอยู่บนม้านั่งฉันไม่สามารถรับมันได้ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่าโปแลนด์เนี่ยโชคดีมากเลยนะที่ชนะหลังจากที่ตัวทำแต้มที่ดีที่สุดของไทยอย่างพิมพิชยาได้รับบาดเจ็บในเซตที่ 3 ไม่อย่างนั้นแล้วพวกเขาอาจจะต้องพ่ายแพ้ 3 เซตรวดไปเลยก็ได้เนื่องจากมีความผิดพลาดกันมากมายรวมได้ 35 ครั้ง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพิมพิชยานั้นจะโอเคไทยจะไม่สามารถชนะได้โดยไม่มีเธอส่วนในลำดับต่อมานี่จะขอพาไปฟังมุมมองจากแฟนเจ้าภาพอย่างชาวฟิลิปปินส์กันบ้างครับที่คนแรกนั้นได้มาชื่นชมทีมไทยเราว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ดีเลย Thailand ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า ทีมไทยนั้นควรที่จะชนะมันเป็นเพราะว่าผู้เล่นนั้นติดโควิดและพิมพิชยานั้นเป็นตะคริวฉันยังคงขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าพวกคุณนั้นสู้ถึงแม้ว่าผู้เล่นของพวกคุณจะไม่เพียงพอมันเป็นการเล่นกันถึง5เซตและมันก็ไม่เลวเลยเพราะว่าพวกคุณทำได้ดีที่สุดแล้วฉันหวังว่าผู้เล่นบางคนของไทยจะสามารถกลับมาเล่นได้ในเกมหน้าส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองไปถึงจุดอ่อนของทีมไทยเราว่าตรงกลางมันคือบ่อของพวกเขาอย่างแท้จริงการไม่มีหัตถยาและทัดดาวมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของทีมบวกกับการเสียพิมพิชยาด้วยไทยจึงเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ในเกมนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปด้วยว่าผู้เล่น8คนของไทยมีผลตรวจที่เป็นบวกแล้วพิมพิชยาก็มาเป็นตะคริวเมื่อเธอหายออกไปจากคอร์ตทีมไทยก็มีปัญหาเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ตัดพ้อถึงเรื่องนี้ด้วยว่ามันโชคไม่ดีเลยที่ทีมไทยนั้นเสียพิมพิชยา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่าถ้าเพียงแค่พิมพิชยาไม่ได้รับบาดเจ็บพวกเธอจะยังคงมีโอกาสที่จะชนะ มาแก้ตัวกันใหม่นะในเกมถัดไป Thailand เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองถึงโอกาสชนะของไทยเราว่าพวกเธอจะสามารถทำมันได้จริงๆถ้าพิมพิชยานั้นไม่เจ็บแต่เรื่องสุขภาพมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าซึ่งคนต่อมาก็มาบ่นถึงความพ่ายแพ้ของไทยเราต่อไปว่ามันน่าเสียดายมากนะโมเมนตัมในเซตที่1และ2นั้นดีมากเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงการเล่นของไทยในแมตช์นี้ว่าเกมของทีมไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากการต้องปรับเปลี่ยนทีมเยอะๆมันไม่ง่ายเลยพวกเขาเสีย2ตัวกลางและก็ลิเบโร่ไปอันทำให้เกมมันช้าลงเล็กน้อยพวกเธอยังดูเหนื่อยล้าอีกด้วยในวันนี้การป้องกันบนพื้นของพวกเธอก็ยังทำได้ไม่เพียงพอ ก็ขอภาวนาให้ผู้เล่นหลักกลับมาได้โดยเร็ว ส่วนในลำดับต่อมานี่จะไปที่แฟนลูกยางชาวอินโดกันบ้างครับที่คนแรกได้มากล่าวถึงความปราชัยของสาวไทยในแมตช์นี้ว่า มันเป็น 2-0 ก่อนแต่ว่าท้ายที่สุดทีมไทยกลับต้องแพ้ 2-3 มันเป็นเพราะว่าการบาดเจ็บของพิมพิชยา เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่าโปแลนด์ชนะหลังจากที่พิมพิชยาได้ออกไปจากเกม ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ด้วยว่ามันน่าเสียดายมากที่พิมพิชยานั้นได้รับบาดเจ็บทำไมอย่างนั้นโปแลนด์จะไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้เลยรักษาจิตวิญญาณไว้นะ Thailand ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ไทยมี 8 ผู้เล่นที่ติดโควิดลงเล่นไม่ได้แถมพิมพิชยาก็บาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถต่อสู้กันได้ดีพวกคุณน่าทึ่งมากพิมพิชยาและผองเพื่อนขอให้หายป่วยโดยเร็วแล้วก็สามารถกลับมาต่อสู้ด้วยกันอีกครั้งส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมไปถึงเรื่องสปิริตในการต่อสู้ของทีมไทยเราในแมตช์นี้ว่าในตอนนี้ทีมที่ฉันชื่นชอบมากคือไทยที่มีจิตใจที่หนักแน่นเป็นอย่างมาก ผลการแข่งขันในเกมนี้มันโอเคเลยพวกเธอยอดเยี่ยมที่สุดแล้วในใจฉันรักทีมไทยมาก ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ดูจะคิดไปไกลสักนิดหนึ่งแล้วว่า มันไม่สนุกที่จะดูอีกแล้วหวังจะเห็นทีมไทยได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายแต่ว่ากลับโดนโจมตีโดยโควิดแบบนี้ มันไม่มีการสวอปก่อนลีกเริ่มหรือยังไง มันแน่นอนเลยว่าต้องเป็นการเมืองของทางยุโรปที่ไม่ต้องการให้ทีมเอเชียเข้ารอบน่าผิดหวังมาก หลังจากนี้ผมจะขอปิดท้ายกันที่มุมมองของแฟนลูกยางชาวเวียดนามที่ได้ออกมาคอมเมนต์ชื่นชมผลงานของสาวไทยในแมตช์นี้กันมากพอสมควรที่คนแรกนั้นได้มากล่าวว่า ขอชื่นชมทีมไทยแพ้แต่ว่าน่าประทับใจในความพยายามในการเล่นอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าไทยเล่นกันได้ดีมากชื่นชมมากเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปอีกว่า ทำได้ดีเลยสำหรับความพยายามแพ้แต่ว่ามันเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเห็นใจทีมสาวไทยของเราว่าฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยทั้งโควิดทั้งการบาดเจ็บฉันไม่สามารถรับมันได้อีกแล้ว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของไทยว่าด้วยชุดผู้เล่นสำรองไทยสามารถเล่นได้ดีมากจากการมีปัญหาผู้เล่นมากมายแบบนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอเล่นกันด้วยสปิริตและก็ความสนุกสนานไม่มีสภาพจิตใจที่เหมือนกับนักกีฬาเวียดนามของเรา ซึ่งคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าไทยแพ้แต่ยังคงมีสภาพจิตใจที่ดีเซตที่ 5 โดนนำไปห่างไกลแต่ว่าไม่เคร่งเครียดมากดูผ่อนคลายตั้งแต่หน้าตาถึงการเล่น ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่า ในแมตช์นี้ที่ต้องสูญเสียขุมกำลังไปแบบนี้แพ้อย่างนี้มันก็โอเคมากแล้วสมควรที่จะได้รับคำชื่นชม หวังว่าจะเล่นด้วยสปิริตที่ดีแบบนี้ในแมตช์ต่อไป ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่ามันน่าเสียดายแต่ว่ามันก็โอเคไทยเล่นกันได้ดีมากไม่ยอมแพ้กับความโชคร้าย เซตที่ 5 ฉันชอบการเล่นของพรพรรณมากทั้งการผ่านบอลแล้วก็การเซฟบอล แต่ว่าคนต่อมานี่ก็มีมุมมองหลังแมตช์นี้ว่า หลังจากนี้ถ้าตัวหลักของทีมไทยไม่สามารถกลับมาได้ VNL ฤดูกาลนี้มันก็จะเสียเปล่าพรพรรณและชัชชุอรเล่นกันได้ร้อนแรงมากแต่ผู้เล่น backup บางคนได้ทำลายเกมครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า คิดถึงทัดดาวและหัตถยา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงแมตช์นี้ว่า ไทยเล่นกันได้ดีมากเลยนะในแมตช์นี้ ต่อสู้กันจนกระทั่งจบเกม แต่พิมพิชยาบาดเจ็บในเซตที่ 3 ไม่อย่างนั้นผลลัพธ์มันน่าที่จะแตกต่าง ซึ่งคนต่อมาก็มองต่อไปว่า พิมพิชยาบาดเจ็บขุมกำลังของไทยได้รับผลกระทบอีกครั้ง ในครั้งนี้ไทยสู้กันได้ดีมาก หวังว่าในแมตช์ต่อไปจะยังคงเล่นกันด้วยจิตวิญญาณได้แบบนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบถึงคู่แข่งทีมต่อไปของไทยเราว่า ญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมีการเล่นที่รวดเร็ว แล้วก็การกระโดดตีเหมือนกับนก เพียงแต่ว่าญี่ปุ่นนั้นไม่โชคร้ายเหมือนอย่างทีมไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงสภาพทีมของไทยเราว่า จากผู้เล่นชุดหลักไทยเหลือแค่ 3 คน ขาด 2 MB ขาดลิเบโร่แล้วก็ยังขาด OP ด้วย การต่อสู้ด้วยผู้เล่นสำรองมันแตกต่างกันมาก ถ้าไทยมีผู้เล่นชุดหลักไปถึงสัปดาห์ที่ 3 ได้ ไทยจะสามารถเข้าไปอยู่ใน 8 ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน มันจึงน่าผิดหวังมากจากความหวังในทีมชุดใหม่นี้ ส่วนคนต่อมาในมองความปราชัยของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ส่วนหนึ่งในความพ่ายแพ้มันเป็นเพราะว่ามันมีผู้เล่นชุดเดียวเกือบที่จะไม่ได้เปลี่ยนตัวกันตลอดการแข่งขันที่ยาวนาน ดังนั้นมันน่าจะ overload และทำให้นักกีฬานั้นมีปัญหา ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยว่า มันเป็นความจริง พวกเธอต้องเล่นกันยาวนานด้วยทีมแบบนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ถึงอย่างไรจิตวิญญาณของไทยนั้นก็ดีมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ฉันจำได้ว่าในอดีตตอนที่มีเหล่าพี่สาวตัวเก๋าทีมไทยนั้นมีทีมที่มีคุณภาพมากถึง 2 ชุด เมื่อคนหนึ่งเจ็บก็จะมีอีกคนหนึ่งเปลี่ยน หรือถ้ารุ่นพี่ฟอร์มตกก็จะมีรุ่นน้องมาทดแทนได้ดี แต่ว่าในตอนนี้การใช้ผู้เล่นสำรองมันทำให้เกมรวน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ เพราะว่านี่มันเป็นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว เมื่อผู้เล่นนั้นถูกใช้งานมากเกินไป ในตอนนี้นอกเหนือจากชัชชุอร อัจฉราพร พิมพิชยา ทัดดาว หัตถยา พรพรรณ ปิยนุช ก็มีแค่มือเซตสำรองแล้วก็ลิเบโร่สำรองที่โอเค ที่เหลือนั้นยังไม่ดีนัก แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ว่า กันนิกาเนี่ยก็โอเคนะ ในขณะที่อัจฉราพรนั้น drop ลงไปเล็กน้อยในปัจจุบัน คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นั้นได้มากล่าวถึงความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ของสาวไทยเราด้วยความเสียดายครับว่า โปแลนด์เนี่ยมีความผิดพลาดเยอะมากเลยในแมตช์นี้ ถ้าทีมไทยไม่สูญเสียในเรื่องของความแข็งแกร่งของพวกเขาไป โปแลนด์ทีมนี้จะต้องโดนกวาดกระเด็น ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวต่างชาติส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงเล็กๆน้อยๆหลังเกมแมตช์นี้ โดยเกมแมตช์ต่อไปของทีมสาวไทยจะเป็นการพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ แน่นอนว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับทีมไทยของเรากับสถานการณ์ของทีมที่มันเป็นแบบนี้ แต่ยังไงเราก็ต้องร่วมส่งกำลังใจไปเชียร์ด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ